เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปั๊มยอดไลค์อิโมจิใน Facebook กันนะครับผมอ่าขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาตามผมกันได้ง่ายๆเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับผมเราเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็พิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ไปผมพิมพ์ตามผมไปว่า เอช เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม ผมพิมพ์แบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วพอเราพิมพ์ค้นหาตามมาแล้วผมเราจะเด้งมาในเว็บแบบนี้เลยนะผมก็จะเป็นเว็บนี้เลยเนาะอ่ะแล้วในเว็บก็จะมีให้เราได้ลงชื่อใช้งานกับสมาชิกด้วยผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครกันไปได้เลยนะ อ่ะแล้วพอเรากดสมัครมาก็จะมีเราได้กรอกข้อมูลนะผมชื่อผู้ใช้งานเราเนาะอีเมลรหัสผ่านอะไรแบบนี้ผมเราก็กดติ๊กตรงนี้ไปเพิ่มเป็นการยืนยันนะผมแค่นี้เองเนาะอ่ะแล้วกดสมัครไปผมตอนนี้ก็เป็นการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแค่นี้เลยเนาะอ่ะหรือใครมีบัญชีอยู่แล้วตัวลงชื่อใช้งานก็แค่กดตรงนี้ไปผมที่คำว่าลงชื่อใช้งานเนาะอ่ะกดไปนะครับผม แล้วก็พอเราลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกมาผมในหน้าต่างแรกของเว็บก็จะเป็นนี้เลยเนาะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันนะผมก็จะมียอดเงินนะผมในส่วนตรงนี้ผมให้กับเราได้ทำการกันเนาะอ่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมหรือใครที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้จะเติมเงินก็ให้มากดที่ตรงนี้ได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ อ่ะ ก็กดมาแล้วผม เน็ตก็ช้าหน่อยนะผมก็ขอโทษด้วยนะครับผม อันนี้ครับผมเราก็เข้ามาในหน้าต่างการเติมเงินหน้าต่างการเติมเงินได้เป็นแบบนี้เลยครับผมให้กับเราได้เติมเงินกันได้เนาะอ่ะผมเราก็เติมเงินกันได้เลยผมในส่วนหน้าต่างตรงนี้เนาะเราจะมีช่องทางการเติมเงินที่อยู่ด้านนี้ผมไว้กับเราได้เติมเงินกันได้เนาะแต่ให้เราเลือกกันได้ผมจะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code เนาะTrueMoney Wallet แต่ผม cryptocurrency Perfect Money อะไรแบบนี้ผมไว้กับเราได้เติมเงินกันได้เนาะสะดวกช่องทางไหนก็เลือกกันได้เลยผมก็ตามนี้เนาะอ่ะและพอเราเลือกเติมเงินไปได้แล้วทีนี้เรากลับมาที่หน้าเดิมของเรากันได้เลยผมเรากดกลับไปเนาะ อ่ะพอเรากลับกันมาที่หน้าเดิมของเราแล้วทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันผมได้เลยเนาะอ่ะเรากดไปที่หมวดหมู่นะครับผมพอเรากดมาที่หมวดหมู่แล้วหมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะอ่ะ Facebook TikTok ไอ จี อะไรก็ว่ากันไปผมอยากจะเราทำการปั๊มยอดไลค์อิโมจิ Facebook ก็อยู่ตรงด้านนี้เลยผมเราก็กดไปเนาะ อ่ะพอเรากดเลือกหมวดหมู่ไปได้ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกกันต่อผมในส่วนของบริการก็ให้เราเลือกอิโมจิผมเราจะปั๊มอิโมจิอะไรเนาะอ่ะอย่างผมก็เป็นว้าวเลยแล้วกันนะผมก็กดไปเนาะอ่ะเนี่ยผม พอเลือกไปได้ผมก็มีคำอธิบายขึ้นมาบอกเราแบบนี้ด้วยนะผมเราได้อ่านเข้าใจเพิ่มเติมกันได้ผมขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะอ่ะหรือใครเข้าใจอยู่แล้วผมเราจะเลือกหมวดหมู่บริการไปเนาะให้เรากลับมาผมที่โพสต์ Facebook ของเราผมก็ทำการคัดลอกลิงก์อ่ะพอได้ลิงก์โพสต์ของเรามาแล้วทีนี้เอาลิงก์มาวางอ่ะพอเราวางลิงก์ไปแล้วทีนี้เราเสร็จจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปได้เลยผมก็ง่ายแค่นี้เองเนาะ อ่ะพอเสร็จทางนี้ก็จำนวนได้แล้วทีนี้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลย อ่ะแล้วพอเรากดสั่งซื้อไปผมระบบจะขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้ด้วยนะครับผมได้รับสั่งซื้อคุณแล้วผมขึ้นมาบอกแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็แค่นี้เลยนะครับผมแต่หลังจากการสั่งซื้อไปการสั่งซื้อเราจะเป็นออเดอร์เด้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นประวัติการซื้อกับเราที่กดเข้ามาดูกันได้ อ่าแล้วกดเข้ามาดูที่ประวัติการซื้อประวัติการซื้อก็จะมีการแจ้งบอกออเดอร์สถานะรายละเอียดอะไรให้กับเราได้ดูกันแบบนี้ด้วยครับผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่าอย่างออเดอร์ที่ทำการไปสักครู่นี้ก็บอกว่าเราดำเนินการแบบนี้ก็เราไปก่อนสักครู่ผมเดี๋ยวเว็บก็กำลังดำเนินการให้เราเนาะอ่ะดูผมในระหว่างรอเนาะใครเกิดสนใจบริการอะไรอื่นเพิ่มเติมทางเว็บหรือจะดูบริการอะไรเพิ่มเติมเนาะก็สามารถเข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้ผมจะคำบริการทั้งหมดเนาะอ่ะเราก็กดไปดูกันได้นะครับผม อ่าพอเรากดเข้ามาดูที่คำว่าบริการทั้งหมดของผมในส่วนหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยผมก็จะมีหมวดหมู่บริการให้เรากับให้กับเราผมได้รู้ทำการกับผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ยังจะมีรายละเอียดที่อยู่ตรงด้านนี้ผมให้กับเราได้กดดูกันได้ด้วยนะครับผมที่ตรงด้านนี้เนาะสนใจบริการรายละเอียดยังไงที่ตรงด้านนี้ผมให้กับเราเราก็สามารถกดดูกันได้เลยผมที่ตรงด้านนี้เนาะอ่ะดูผมในระหว่างนี้ใครเกิดเอ่อที่ว่าใช้งานไปแล้วเกิดมีปัญหาผมเกิดเอ่อล่าช้าหรืออะไรยังไงแล้วอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินนะผมเราก็จะมีหัวข้อในส่วนตรงนี้ของเว็บให้กับเราได้กดเข้ามากันได้ที่คำว่าตั๋วเนาะอ่าแล้วก็กดมาที่ตั๋วผมหน้าต่างการแจ้งปัญหาแอดมินก็ได้เป็นแบบนี้เลยผมมีกับเราได้เข้ามากันได้เนาะอ่าแจ้งมาพิมพ์หัวข้อพิมพ์ข้อความอะไรที่ตรงนี้ไปผมจะจะแจ้งเนาะกดส่งตั๋วไปผมเพียงเท่านี้ก็เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินได้ง่ายๆเลยเนาะถ้าเกิดปัญหาอะไรไงก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยผมก็ตามที่บอกไปก็ง่ายๆเลยเนาะอ่าหรือใครใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยแล้วผมเลยลองอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักมาลองใช้งานเว็บดูแล้วผมอ่าเราก็จะมีหัวข้อในตรงนี้ให้เราได้กดไปได้ผมที่เขาแนะนำเพื่อนเนาะ อ่าพอเรากดมาที่คำแนะนำเพื่อนหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะจะมีเราได้สามารถแนะนำเพื่อนก็คือตรงนี้ผมคือลิงก์เนาะให้เราได้สามารถมากดคัดลอกลิงก์ผมเพื่อไปส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักกันได้ผมเป็นการแนะนำเนาะอ่ะผมใครอยากจะแนะนำเพื่อนอะไรยังไงก็สามารถเข้ามาที่ตรงนี้แล้วมากดคัดลอกลิงก์ได้เลยผมก็ตามนี้เนาะ แล้วเราก็ดูหัวข้อไปเยอะมากมายแล้วผมทีนี้ลองกลับมาดูผมที่โพสต์เฟซบุ๊กของเรากันเนาะว่ายอดไลค์อิโมจิเป็นไงบ้างแล้วผม อ่ะก็ลองรีหน้าจอดูผม อ่าก็นี่เลยผมหลังจากที่เราการสั่งซื้อไปเนาะตอนนี้ยอดไลค์อิโมจิของเราก็ได้กำลังดำเนินการขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆแล้วผมทีนี้เราก็รอไปก่อนจนเว็บขึ้นไอ้จนเสร็จเลยเนาะอ่ะก็ไม่ยากเลยผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะใครสนใจทำตามก็เข้ามาทำตามกันได้ง่ายๆเลยผมเพียงเท่านี้เองเนาะอ่ะผมเว็บก็ดำเนินการทีนี้ก็รอไปจนเสร็จแต่ผมแต่ผมก็มีธุระแล้วผมผมมีธุระพอดีผมต้องรีบไปก่อนเนาะอ่าผมก็ฝากไว้ได้ไปเยอะๆแล้วกันนะผมกับเว็บ เอช เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม เนาะสนใจบริการอะไรก็พิมพ์ค้นหาเข้ามาหรือกดเข้ามาในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ก็ได้ผมเข้ามาแล้วแล้วเลือกหมวดหมู่บริการที่ต้องการจะทำผมกดสั่งซื้อไปนั่งรอสักครู่ไม่ต้องใจร้อนอะไรเลยเนาะอ่ะก็เพียงเท่านี้ผมเดี๋ยวเว็บก็ดำเนินการได้แบบผมผมแล้วผมเดี๋ยวว่าขึ้นได้เสร็จในทันทีก็เป็นไปได้เนาะอ่ะก็เท่านี้เลยผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะก็ไม่ไม่มากแล้วผมก็ฝากไว้เดี๋ยวเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณนะครับ